หนึ่งวันสามล้านวิวไม่ได้ กูไม่ยอม <chuckles> โอ้ยเนาะ เออ น้องศรีวิวัน จริง ๆ ไม่มีใครรู้จักจริง ๆ ไม่มีคนรู้จักจริง ๆ สาวน้อย บ้านพี่รันน่ะห้าพันกว่าหลังคาเรือน มีแต่สมัย สมัยสัญญาสายัน <chuckles> สัญญาสายันเมื่อสัญญาน่ะ อุ้ย ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ติดสินบนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ติดไม่ติดไม่รู้ล่ะ <chuckles> เออ ไม่ให้ลูกสาวเราน้อยหน้าใคร ไม่ให้ลูกสาวเราน้อยหน้าใคร ลูกสาวเรามีความสามารถเสียงเพราะ เออ ไม่ ไม่รู้จักได้ยังไง กูยังงงอยู่นี่ แล้วก็จังหวัดแพร่เนี่ย น่านแพร่เนี่ย เชียงราย เชียงใหม่เนี่ย ถ้าเชียงใหม่ เชียง น่า เชียงใหม่ เชียงรายก็น่าจะรู้จักนะ แต่ถ้าแพร่น่านเนี่ย พี่รันว่าคงไม่มีใคร คง คงจะน้อยมากที่รู้จักอะ เดี๋ยวจะมาสร้างความรู้จัก อ่า เดี๋ยวเราจะมาสร้างความรู้จักให้ ให้ทุกคนได้ ได้รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง อ่า สวัสดีค่ะน้องโมจัง สวัสดีค่ะพี่รัน ขอบคุณค่ะน้องโมจัง จะสร้างความรู้จักให้คนเข้าไปดูหมอลำ อืม คนแรกเดี๋ยวพี่รัน พี่รันจะจัดการเลย ไปประกาศเลยแหละ เออ ใครอยากจะมากด มากด คนละห้าสิบบาท รับไปเลย กดนี่ <chuckles> ผมจ้างลูกน้องห้าคน ซอยจุสามโล ให้เปิดเพลงตอนกินซอยจุตลอดเลย <laughs> ไทยขอนแก่น <chuckles> เอ้ยตา <chuckles> อุ้ย คนร้องเพลงนะ ครูแต่งเพลงคนร้องเพลง เออ เขายังชิลๆเลย เราเป็น เอฟ ซี เนี่ย นอนไม่หลับ <chuckles> ไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ได้เอามือก่ายหน้าผากอ่ะ อืม เอาบาทาก่ายหน้าผากเลยล่ะ เครียด <chuckles> เครียดว่าลูกสาวเรา <chuckles> เครียดลูกสาวเรา เออ กินไม่ได้นอนไม่หลับ กลัว กลัว กลัวไม่ กลัวไม่ติดหนึ่งแมลง อืม เชียงใหม่มี เอฟ ซี ลูกสาว ลูกสาวด้วย เหมารถมา เหมารถมาเลย <laughs> อุ้ย ใช่ไหม ไม่ได้หรอกค่ะ อย่างเงี้ย ไม่ยอม อืม ดาวไม่ยอม <chuckles> มันไม่แน่ มัน เดี๋ยวมัน คำว่ายืนหนึ่ง มัน มัน มันไม่ work อ่ะ ใช่ไหม ยืนหนึ่ง แล้วกลุ่มพลังเงียบ อย่างเงียบ อย่างเงียบเฉยนะ อย่างเงียบเฉยนะ เงียบกริบนะ ไม่เอานะคะ <chuckles> ช่วยมาดันด้วย วันนี้ก็ช่วยตื่นมา ช่วยมาตื่นดันน้องแซมด้วยนะคะ พี่รันให้หมูกระทะบ้านคนละชุดค่ะ พี่รันให้หมูกระทะบ้านคนละชุด แล้วก็เปิดเพลงเลยใช่ไหม โอ้โห น้องมั่งมี ห้าพัน กว่าหลังคาเรือนเชียวนะ <chuckles> หมูกระทะชุดละเท่าไหร่ ถ้าสามร้อยเนี่ยคิดไปสิ โอ้ กูเหม็นซื้อเสียงเลยนะเนี่ย <laughs> อุ้ย นีโน่ <chuckles> เออ กฤษณะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะน้องกฤษณะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีครับ ช่องนี้ดีจังไม่ว่าใคร <laughs> อุ้ยพี่กฤษณะ ไปว่าเฮ็ดหยังโอ้มีแต่เรื่องมีแต่เรื่องม่วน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 กุ๊บกุ๊บพี่กฤษณะ <laughs> มีเนี่ยกำลังมาคิดอยู่วันที่สิบแปดเนี่ยจะดันสาวน้อยยังไงจะดันเพลงลูกสาวเราเอิ้นฮักนางเอกน้อยอย่างไรดี อืม ขอบคุณกับน้องอ้อม <laughs> กำลังคิดอยู่นะ ว่าจะดันลูกสาวเราอ่าเนี่ย รู้ไหมพี่วัน รู้ไหมพี่รันวันที่ออกเพลงหอบฝันวันแรก พอยอดวิวถึงสองล้านตอนดึกๆ พากันเต้นเฮดีใจทั้งบ้านยังกระถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลย อืม สู้ๆไม่ถอยจ้ะไม่ได้สองล้านในหนึ่งวัน ไม่ยอมยอมไม่ได้จ้ะแมนก็เพราะแบบนี้ไงมันเครียดไง อ่าขอบคุณ เอฟ ซี พี่รันทุกคนที่ช่วยกันออกค่าหมูกระทะ <laughs> อุ้ยอุ้ยดีโน่ Official เออแม่รันนี่แหละจะออก เออ แต่บ้านหนึ่งมีหลายมีหลายเครื่องนะคะ <laughs> น้องมั่งมีบ้านหนึ่งมีหลายเครื่อง หมูกระทะชุดเท่าไหร่เนี่ยต้องคิดอยู่นะ อืม แต่ก็มีแหละ เดี๋ยวจะจ้าง มีอยู่แล้ว อย่างน้อยเนี่ย พี่ๆน้องๆนี่แหละ search เลย ทุกคนมาฟังเลยให้คนละร้อยบาท อืม แล้วก็เดี๋ยวจะให้อ่าเอ่อให้เขาประกาศ <laughs> มันจะเกินไปหรือเปล่า <laughs> เปิดในช่องใหม่นะจ๊ะพี่รัน เออ <laughs> เปิดในช่องใหม่ด้วยนะพี่รัน เครียดแน่ๆงานนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ใช่ค่ะน้องชวีวันขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี เกาหลีสวัสดีจ้าขอบคุณมากนะคะ ชื่อเสียงได้นี่ <laughs> ซื้อเสียงได้นี่ น้องน้องอ้อม <laughs> น้องน้องอ้อม เออ ก็ครั้งเดียวนะพี่รันว่าไม่เคยลงทุนขนาดนี้เลยนะ ไม่เคยคิดลงทุนอะไรเลยเอามาคิดลงทุนวันที่สิบแปดนี่แหละ ขอบคุณกับน้องดวงตา ขอบคุณมากกับนครหัวเข่า เอฟ ซี หัวใจพลังบวก ก็มาเนี่ยก็มาคิด